ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่กูจะมาบินโดรนพิสูจน์ในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเขาบอกว่าเจอคนประหลาดใส่ชุดสีแดงเฮ้ยชุดสีแดงแล้วก็ถือปืนด้วยนะปออือนอ ถืออาวุธอะทุกคนแล้วมันก็เดินไปเดินมาเหมือนมันต้องการที่จะมาทำอะไรที่มันอันตรายกับหมู่บ้านแห่งนี้เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะวันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันนะคะก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วไปบินโดรนเจอคนประหลาดกันเลย นี่ทุกคน นี่ในหมู่บ้านแถวนี้เลยนี่ในหมู่บ้านที่อยู่หลังพี่กูนี่เลยนี่ลัดออกไปจากตรงถนนเฮ้ยอะไรแดงๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนเดี๋ยวสัญญาณโดน ชุดแดงนี้หรือเปล่า คนนี้ชัดเจนลองซูมเข้าไปสิทุกคนคนนี้แน่นอน คนนี้แหละที่เขาบอกว่าเป็นคนประหลาดใส่ชุดสีแดงเดี๋ยวนะชุดมาคุ้นๆแฮะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ ลองซูมดูชุดใส่รองเท้าไนกี้เหมือนตาเลเลโลตาลาล่าไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องดูหน้ามันชัดๆมันทำไมถือปืนแล้วก็ใส่ชุดสีแดงแบบนี้อ่ะ การแต่งตัวมันคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้คุม Squid Game หรอ ทุกคนนี่มันผู้คุม Squid Game เฮ้ยแล้วมันมาทำอะไรอ่ะเฮ้ยเรามาดูกันต่อเราต้องแอบตามมันนะคะ เฮ้ยมันต้องทำอะไรเนี่ยนี่เห็นไหมนี่ทุกคนเขาเจอมันถือปืนปออือนอนในหมู่บ้านแล้วน่ากลัวมากเลยอ่ะ ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะมันทำอะไรเนี่ยมันจะทำร้ายสัตว์หรือเปล่าไม่ได้นะถ้าทำร้ายนี่เฮ้ย มันหันมามันเห็นโดรนเราหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันเห็นโดรนเราเฮ้ยมันชูปออือนอมาที่โดรนเราเว้ยเว้ยเว้ยทำอะไรไม่ได้มันแค่แย่ทุกคนมันแค่แย่นะ เฮ้ย ไอหัวหน้ากากวงกลมเฮ้ย มันกระโดด มันจะแบบว่าเป็นการกระทืบเท้าไล่เราอะ แต่เราไม่กลัวหรอกเราจะบินโดรนตามมันมันทำอะไรล่ะ เฮ้ยพี่กูกลัวมันต้องมีแผนการที่มันเลวร้ายแน่เลยทุกคน นี่ขนาดฝนตกเป็นแอ่งน้ำนี่มันก็บ่ยั่นนะ เดี๋ยวนะนี่มันตรงถนนเลยไม่มีรถขับผ่านไปผ่านมาเลยอะเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมพอผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศโอ้โอ้ เฮ้ยมันจะทำอะไร เฮ้ยทุกคนมันเล็งมันเล็ง เฮ้ยมันเล็งมันเล็งมันเล็งโดนเรา มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกไอ้หน้ากากกลมไอ้หน้ากากวงกลม เฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าไอ้พวกผู้คุมสควิดเกมเนี่ยมันมีหน้ากากสามเหลี่ยมหน้ากากสี่เหลี่ยมโอ้ยมีรถผ่านแล้วก็หน้ากากวงกลมนะ แล้วใครที่เก่งที่สุดอะไอ้วงกลมนี่มันแค่น่าจะลูกกระจอกอะน่าจะลูกกระจอกเฮ้ยมันข้ามถนนมาแล้ว เฮ้ยเหมือนมันข้ามถนนมันตั้งใจจะมาหาโดรนเราหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนตอนนี้โดรนของพี่กูจับภาพไอ้เจ้า สควิดเกมผู้คุมเฮ้ยไม่ใช่โอ้ ทำอะไรไม่ได้หรอกเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ ผู้คุมนี่มันเฮ้ย มันไม่กล้าทำอะไรเราหรอกเราไม่ต้องกลัวหรอกทุกคนมันก็เลงไปงั้นแหละมันจะเป็นการขับไล่เฮ้ยเฮ้ยพี่กูลองแย่มันเฮ้ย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 ไม่กลัวหรอกแน่จริงก็เข้าไปได้ เฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราใช้โดรนล่อหน้าไอ้ผู้คุมสควิดเกมนะคะแบบว่าล่อแบบว่าไม่ต้องกลัวมันนะคะเดี๋ยวนะ มีเราห่างนิดนึงเดี๋ยวเฮ้ย ทุกคนตอนนี้เราจะล่อมันแบบว่าเอาไปใกล้ๆมันเลยนะคะไม่ต้องบินออกห่างแล้วเนาะโอเค ไป ไอ้ผู้คุมกากไอ้ผู้คุมเกกเฮ้ยแน่จริงโอ้ไม่มีลูกหรอกไม่มีลูกกระสุนหรอกไม่มีลูกกระสุนหรอกโอ้โอ้ทุกคนเฮ้ยมันถ้าจะถือปออือนอเปล่านะทุกคนนะเฮ้ยโอเคเฮ้ยแต่ว่ามันมาทำอะไรแล้วมี Squid Game ตัวอื่นอีกหรือเปล่ามีผู้คุมตัวอื่นอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะโอเค เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ทุกคนมาข้ามถนนมาแล้วเอ้าไม่ใช่ตัวใหม่เป็นตัวเดิมนะคือมันนั่นแหละ เอ้า มันทำอะไรอ่ะ มันชี้โดนเราทุกคน มันชี้โดนบอกออกไป แต่บ่ออกแล้วจ้าฉันจะบินโดนดูโว้ย นี่มันเป็นผู้คุมอีกคนพี่คุมคนนึกว่าคนเดิมคนนี้ไม่ได้ถือออกปอกคือนอนทุกคนคนนี้มันเป็นหน้ากากสามเหลี่ยม หน้ากากสามเหลี่ยมอีกคนนึงทุกคนเอาแล้วอีวงกลมแสดงว่าในหมู่บ้านนี้มันมีหลายคนนะดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องไปดูใกล้ๆเดี๋ยวแบบใกล้ชิดติดจอนะคะว่ามันเป็นหน้ากากสามเหลี่ยมบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันถือไม้ทุกคนมันถือไม้จะ ฟาดโดนเราเฮ้ยแต่มันก็ไม่ทำนะ โอ้ยโอ้ยก้อนหินก้อนหินโอ้ยโยนก้อนหินโอ้ย เฮ้ยแน่จริงก็โยนให้โดนดิไม่โดน โอ้ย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 ทุกคนมันจะโยนใส่โดนเรา เฮ้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราหลบกันนะว้าวว้าว เฮ้ยไอ้พวกคนสควิดเกมสามเหลี่ยมนี่มันใจร้ายมากเลยอะเฮ้ยมาดูกันต่อเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยทุกคนจู่ๆมันก็หายไปกับดอกไม้เฮ้ยแล้วเราก็เจอน้องวัวแล้วก็น้องนกนะคะน้องวัวกับน้องนกเห็นไอ้ผู้คุมสีแดงไหมเห็นไหมลองถามน้องวัวว้าว ทุกคนน้องวัวแบบวิ่งหนีไปตรงริมน้ำอ่ะเดี๋ยวเราบินโดรนไปหาน้องก่อน โอ้ริมน้ำเฮ้ย เดี๋ยวนะแดงๆนี่มันใช่ปะไม่ใช่ดอกเข็มนะทุกคนนะนี่ผู้คุมอีกคนเหรอ ผู้คุมคนเดิมหรือเปล่า ทุกคนอันนี้หน้ากากมันเป็นวงกลมหรือว่าสามเหลี่ยม โอ้ยหรือเป็นสี่เหลี่ยม ทุกคนอันนี้ผู้คุมอีกคนว้าวทุกคนอันนี้ผู้คุมสี่เหลี่ยมอย่าบอกได้นี่คือตัวบอสทุกคนอันนี้เป็นผู้คุม Squid Game ตัวบอสตัวสี่เหลี่ยมเฮ้ยเดี๋ยวนะปออือนอมันไม่มีลูกกระสุน <laughs> แน่จริงก็ว่าเด้เน่เน่เน่ <laughs> คนพี่กูอยากจะบินโดรนไปเปิดหน้ากากมันมากเลยว่ามันคือใครเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันตั้งการมาแล้วมันตั้งการมามันจะ สวยหน้าเราแต่ว่ามันเราไม่กลัวหรอกนะคะโดรนของเราเนี่ยช่วยความรวดเร็วระดับแบบว่า The Flash เลยนะคะเราไม่กลัวนะทุกคนโอเคมาสู้กับมัน แน่จริงก็มาดิว้าทุกคนกางเกงมัน ยกขา กางเกงมันขาดเป็นรูเลยทุกคนเป็นรูระบายอากาศเลย ทุกคนตอนนี้พวกคุณ Squid Game นะคะรูระบายอากาศโจโวเลยนะคะโอเคเอานี่ทุกคน อุจจาตามากเดี๋ยวเราบินมุมสูงก่อนนะเราไม่กล้าดูมันขี้เหร่มาก เฮ้ยเราส่งสัญญาณไปได้ไหมว่าเราเห็นอาปิกาจูคุณ ทุกคนกางเกงผู้คุม Squid Game กางเกงในสีดำนะคะ เฮ้ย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 ทำไมทำไมทำไมจะทำไมจะทำไม กางเกงก็ขาดเนี่ยไปเย็บกางเกงก่อนไหมไหลผู้คุมเด้อ ทุกคนตอนนี้ เฮ้ยผู้คุมมันบ่ยันมันวิ่ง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 มาทุกคนมันวิ่ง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 มาโอเคเดี๋ยวเราบินโดรนถอย คนมันไม่สามารถทำอะไรโดรนเราได้หรอกเฮ้ยมันจะไล่เราอะแสดงว่าแถวนี้มันจะการจะทำอะไรสักอย่างแน่เลยพี่กูก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราบินโดรนถอยมันไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอก <laughs> เฮ้ยมันเหนื่อยแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราสามารถชนะผู้คนสควิดเกมได้โอ้โห แน่จริงก็เข้ามาดิแน่จริงก็เข้ามาดิ เห็นไหมผู้คุมมันไม่เก่งเกินโดรนเราหรอก กางเกงก็ขาดเป็นรูหั่น เฮ้ยเดี๋ยวนะมันทำท่าเหมือนเรียกอะไรแฮะ มันเรียกพวกเหรอ เฮ้ยทุกคนมันมองขึ้นบนท้องฟ้าแล้วมันก็เหมือนจะเรียกพวก เฮ้ยไม่จริงหรอกมั้งมันทำไม่มีพวกหรอกมันเป็นคนโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลลมพัดลมเพไม่มีคนว้าว มันทำโดนพี่กุ๊กกุ๊กแตกแล้ว เฮ้ยมันเอาปืนปออือนอโยนใส่จริงๆอะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วแล้วโดรนของเราหน้าจอก็แตกแบบว่า โอ้โหถ้าจะแตกขนาดนี้ก็คุณก็ไม่เอาโดรนไปทิ้งเลยล่ะ เสียงอะไรอะ <gasps> โกโกวา ตัวโกโกวาโผล่มาในชีวิตจริงทุกคนอย่าบอกว่าผู้คุม Squid Game มันล่าตัวโกโกวาเรียกตัวโกโกวาให้มา เพื่อที่จะฆ่าคนตรงริมน้ำ <gasps> ทุกคนเรารีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่าเพราะตัวโกโกวามันโหดมาก